ปิดตำนานสมุนไพรบำรุงชายไม่ต้องตามหากันแล้วนะคะ เพราะล่าสุดอย.ก็ได้มีการเพิกถอนยาสมุนไพรตัวนี้แล้ว เนื่องจากเขามีการสุ่มตรวจนะคะ แล้วก็พบว่าผลิตภัณฑ์สมุนไพรตัวนี้มีการผสมยาอันตรายอย่าง Sildenafil นะคะ แล้วก็ tadalafil ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีการตรวจพบว่ามีการผสมยาเข้าไป แล้วก็มีการเรียกคืนอีกหลายครั้งเลย จนในที่สุดนะคะอย.ก็ได้มีการเพิกถอนทะเบียนยาสมุนไพรตัวนี้ ซึ่งนั่นก็แปลว่าห้ามขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรตัวนี้นะคะ ขึ้นทะเบียนเป็นสมุนไพร ซึ่งแปลว่าในตำรับหรือในส่วนประกอบจะต้องไม่มียา Sildenafil แล้วก็ tadalafil เนี่ยเป็นยาควบคุมพิเศษนะคะ ที่จะต้องใช้ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้น ใครที่กำลังตามหานะคะ แล้วก็คิดจะซื้อผ่านช่องทางออนไลน์บอกเลยว่าอันตรายมาก รวมถึงคนที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าไม่มั่นใจทิ้งด่วนเลย ซึ่งยา 2 ตัวนี้นะคะ แพทย์จะใช้ในคนที่หย่อนสมรรถภาพ ซึ่งไปมีผลในการขยายเส้นเลือด อาจจะกินแล้วทำให้บางคนปวดหัวตัวแดงตาพร่าได้ และบอกเลยว่ายาตัวนี้นะคะ ตีกับยาหลายตัวมาก โดยเฉพาะคนที่ใช้ยาไนโตรกลีเซอรีนหรือว่ายาที่มีส่วนผสมของไนเตรตอยู่ อาจจะทำให้ความดันตกถึงขั้นเสียชีวิตลงได้ แล้วใครบ้างเสี่ยงที่จะหย่อนสมรรถภาพ หนึ่งเลยคือคนที่อายุมากขึ้นค่ะ เพราะว่าฮอร์โมนเพศชายจะลดลง เครียดนอนน้อย สูบ ดื่ม มีผลมากๆ แล้วก็รวมถึงคนที่เป็นโรคเบาหวานด้วย